ครับ สำหรับเขตนี้ เรามาดูการตกปลากันนะครับ ก็ปลาหมอขึ้นมากครับ เนี่ยเราก็เตรียมการเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังตกอยู่นะครับ เราเตรียมอุปกรณ์มาแล้วครับ เนี่ยครับ สำหรับเหยื่อที่เราเตรียมมาก็เป็นเหยื่อปั้นก้อน เป็นเหยื่อปั้นก้อนครับเพื่อนๆ ปลาหมอมันขึ้นมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ลุ้นไปเรื่อยๆ นะครับเพื่อนๆ ก็มากับทีมงานเลยครับ มากับทีมงานเหมือนเดิมครับ ก็ตกกันนี้ผมก็ตก ทีมงานก็ตกนะครับเพื่อนๆ ไปดูกันเลยนะครับ ปลาแล้ว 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 โอ้ยะ โอ้ยะ ติดขึ้นมาแล้วครับเพื่อน หนึ่งตัวครับ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ปลากระหมอ โอ้ นี่คันเบ็ดเนียน มันเป็นคันเบ็ดรูดครับเพื่อนๆ ครับ ได้มาแล้วครับ เรารูดมาเลยนะครับ ก็เป็นปลาหมอ ก็ตัวใหญ่อยู่นะครับ นี่เป็นตัวแรกเลย นั่นแน่ ได้มาแล้วครับหนึ่งตัว เอา เดี๋ยวไปลุ้นกันตัวต่อไปนะครับเพื่อนๆ ดูว่าเพื่อนๆ มันจะขึ้นลุยไหมนี่ จะบ้วนตุ๊บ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  ไม่เลยลูกทุ่นยาก แต่เพื่อนๆ ดูว่านู่นนู่นนู่นเลย เดี๋ยวขึ้นมา โอ้ย นู่นนู่นนู่นเลย ปลาหมอล้วนๆ เลย เอาต่อได้ ตานี้ต่อได้ ต่อได้ ว้าม หลุด เหี้ย ไม่น่าเชื่อ <laughs> หลุด เพื่อนๆ หลุด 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 ครับ นี่ก็อยู่กับทีมงานเลยครับ เจ็บยาไหม เจ็บยาไหม ปลานู้น ปลานู้น แต่ยากลูกทุ่นไกล เอาลุ้น ลุ้นครับ ลุ้นตัวนี้ลุ้น ลุ้นตัวนี้ลุ้น หลุด <laughs> หลุดเบ็ดเพื่อน เอาไหม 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 ว่ากันแล้ว เอาไหม มาหลุด มาหลุดที่ลิงพอดี <laughs> เฮ้ย ไม่ต้องปลดเลยตัวนี้ มาหลุดที่ลิง ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ เพื่อนๆ ดูมันขึ้นเต็มเลย โอ้ ขอผมเริ่มกินแล้วครับผม เริ่มพาเลย พาเลย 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 โอ้ หลุด หลุดครับเพื่อนๆ ตานี้หลุด เอาใหม่ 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 หลุด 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 เพื่อนปาเลยครับ เอา เห็นไหม พอยกมาถึงไม่ติด เฮ้ย <laughs> ปาเลย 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 ปาเลยพี่ตื้อ ขึ้นมาแล้วครับหนึ่งตัว ขึ้นมาหนึ่งตัว อุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่โตมาก ขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว เราใช้เบ็ดสองตาเพื่อนๆ เบ็ดสองคัน เบ็ดสองคัน เพื่อนๆ ปาเลยครับ ปาเลย ปาเลย บ้อม หนึ่งตัว เอาปีเตอร์ ปลดช่วย <laughs> มาปลัดพอดี ปล่อยเลย ปล่อยเลย มาปลัดที่ลิงพอดี ฮะ
โอ้ ลมมันแตกไปเลย
โอ้ย มาปลัดที่ลิงพอดีเพื่อนๆ ฮะ ผ่อนมา ปลาช่อนก็จับขาด ไม่ยังไม่ ตกแล้ว ตกแล้ว
ปลาหน้า
ใหญ่โตตัวเดียว แล้ว ได้มาแล้ว ใหญ่โตตัวเดียว เพื่อนๆ ดู เออ ตาตัวดัก ตกกันเลย ตกกันเลย ไปเลย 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 ตานู้นไปเลย ไปแล้วครับ เราไปลุ้นกัน เราไปลุ้นกัน เราจะจุนไปจุนมา ป่าไปป่ามา โอ้ ติดมาแล้วครับหนึ่งตัว ติดมาแล้วครับหนึ่งตัว โอ้ ตานี่บัดปืนเงียบขาดไม่ตอด ปลาเริ่มปาไปแล้วครับ เพื่อนๆ เริ่มปาไปแล้วครับ เริ่มปาไปแล้ว เริ่มปาไปแล้ว ปาทุนไปแล้ว ปาทุนไปเลย
ปาทุนว่าลม
มาต่อ จิบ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  นั่นแน่ นั่นแน่ ปลาเลย นั่นแน่ ปาไปเลย ปาไปเลย
อยากปั๊บไปดิ
หลุด <laughs> โอ้ย หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว เลย ปาเร็ว หนึ่งตัวแล้ว เอาปลดพีเตอร์ <laughs> หนึ่ง โอ้ย หนึ่งตัวแล้วครับ หนึ่งตัวแล้ว เบ็ดสองคันครับ ใช้เบ็ดสองคันมา เบ็ดตกสองคัน เร็ว พาเร็ว ว้าว หนึ่งตัวแล้ว หนึ่งตัวแล้ว ผ่าน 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 เริ่มพาแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้เริ่มพาแล้ว เริ่มพาแล้วเลยวะ ว้าว เอาปลาหมอขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว กับตอนนี้คนเดียว ปั๊บ ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ต่อจิ๊บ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  มันกับเพลิดเพลินกับเพื่อนๆ ตกปลาหมอนี่ ปลาหมอในธรรมชาติกับเพื่อนๆ แต่ก่อนตรงนี้ที่เราตกนี่มันเป็นป่ารกไป <laughs> เนี่ยเรามาหนังเองกันจุดเตี้ยเลย ไว้เฉพาะตกปลาหมอ เป็นปลาก๊อกกับตัวขาดปลาหมอ เนี่ยเป็นปลาก๊อก ก็สนุกเพลิดเพลินดีเหมือนกันครับ อยากได้ไปมั่ง หลุดไปมั่ง พลัดไปมั่ง หล่นไปมั่งนะครับเพื่อนๆ มันก็ธรรมดาก็การตกปลา แต่รู้สึกว่าหมานมากๆ เลยครับ หมานมากๆ มันกำลังตอดอยู่แล้ว กำลังตอดอยู่ มันแหละทุนยากกับเพื่อนๆ เพราะว่าลูกทุ่นมันเล็ก เนี่ยแต่ขึ้นเหมือนเพื่อนด้วย ยิบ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  ตัวใหญ่ๆ ครับเพื่อนๆ ไม่มีตัวเล็กเลย ตัวใหญ่ๆ ครับเนี่ยคือชีวิตแบบชนบทนะครับ ก็ต้องอยู่กับธรรมชาติ กับหากินกับธรรมชาติปะเนี่ยครับ เวลาว่างจากภารกิจการงานก็มาตกปลามั่ง มาตงเบ็ดมั่ง มาดักอวนมั่งนะครับ หาปลาไปกินนะครับ เพื่อเป็นอาหารวันหนึ่งวันหนึ่งนะครับ เพื่อความอยู่รอดสมัยนี้ ถ้าสิ่งใดที่เราประหยัดได้เราก็ประหยัดนะครับ สิ่งใดที่เราหาได้เราก็หา เราไม่ต้องไปซื้อนะครับ เราซื้อแต่ของที่จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหากินกับธรรมชาติแบบเนี้ยครับ แต่ขออย่างเดียว เพื่อนๆ กับอย่าทำลายธรรมชาตินะครับ ก็ช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมธรรมชาตินะครับ กับนี่ก็พาแล้วตอนนี้ ช่วยกันดูแลนะครับ ตอนนี้พาเลย โอ้ หมด หมด ไม่ติด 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 กับเนี่ยเพื่อนๆ ก็นี่เรามาตกเบ็ดเพียงใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเพื่อนๆ เนี่ย เพื่อนๆ ดูว่าได้ปลาหมอล้วนๆ เลยครับ นี่ประมาณตกราว 3 กิโลนะครับ ราว 3 กิโล เนี่ยเพื่อนๆ ดูว่า กับนี่ก็หมานครับ สำหรับคลิปนี้ หมานมากๆ เลยเพื่อนๆ ครับเนี่ยเพื่อนๆดู ตัวใหญ่ประมาณ 3-4 นิ้วกับประมาณ4 นิ้วตัวใหญ่ก็จัดว่าจะได้นะครับ ก็สำหรับเขตตกปลาของเราก็ผมลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเขตหน้าเราก็เจอกันไหมนะครับผมก็ควัก เพื่อนๆใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในผมด้วยนะครับเพื่อกำลังใจนะครับ ครับผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ